ใช่ครับ นี่คือน้องหมูอแมนด้า กับการ buff add-on สีน้ำตาลอย่างแฟ้มประวัติของจอห์นที่จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนย่อไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์โดยจากเมื่อก่อนแค่ หกเปอร์เซ็นต์เองอ่ะคือ หกเปอร์เซ็นต์อ่ะมันแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยนะ แล้วก็โดยปกติอ่าตอนที่หมูเดินย่ออ่ะจะไวแค่ สามจุดหก เอง คือจะช้ากว่าเซอร์วิ่งอีกอ่ะและถ้าเกิดบวกกับ add-on นี้ที่ buff มาใหม่ให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็จะเดินย่อไวขึ้นเป็น สามจุดเก้าหก เลย คือแทบจะพอกับเซอร์วิ่งเลยมานั้น โดยมันก็จะช่วยให้เราสามารถเดินย่อหาคนได้ง่ายขึ้นแบบมาก ๆเลย แล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะเป็นจาระบีโรงงาน ที่จะให้เราสามารถพุ่งไปจ้วงคนได้แบบง่ายๆเลย โดย add-on นี้เนี่ยจะลดความไวในการชาร์จอา skill ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะลดเวลา cooldown ในการโจมตีถ้าเกิดพลาดอะลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วย แล้วก็ในส่วนของ perk perk แรกก็หัวหมูฮิวช้า แล้วก็ perk สองเนี่ยจะเป็นคำสาปของอัศวิน ที่ถ้าเกิดเราทำใครบาดเจ็บได้อะจะมีดาวไฟโผล่ขึ้นมา แล้วเซอร์ก็จะเก็บเป็นช่วงๆให้เรารู้ตำแหน่งแบบง่ายๆเลย แล้วก็ตาทะมึงตึงของเกมสุดท้ายก็จะเป็นอาซ่อนในพลที่ถ้าเกิดเราทืบเครื่องอ่ะเราจะเห็นออร่าคนที่อยู่ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร เป็นเวลา ห้า วิเลย โอเค ก็จะมีตามมีดูในเกมกันดีกว่าเนาะ Let's go dude หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ด pyin รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ มือตอนนี้เป็นด่านแม่กระต่ายระบายเดี๋ยวดูสิถ้าเกิดเราย่อ <laughs> เออ มันไวขึ้นจริงนะ คือมันไวขึ้นเป็นเท่าไหร่นะ ประมาณเกือบเท่าเซอร์วิ่งเลย ผมว่ามันมันย่อแล้วหาคนง่ายกันเยอะ add-on เนี่ย นี่ไงเหมือนจะเห็นรอยเข้าบ้านใหญ่ อ่าคนนี้คือมันอะไรเนี่ย มันดิ่งว่าใหญ่หลังแรกเลยเหรอยังไงนี่ไง เออนี่เหมือนรู้อ่ะคนเนี้ย สวัสดีเพื่อน ชาร์จ จกหัวมาก่อนทีนึง <laughs> คือแบบย่อมาหาคนแบบโคตรไวอ่ะอ้าววิ่งฉีกป่ะคนนั้น มาวิ่งฉีกเลยอ้าวต้นไม้กินคนทำไมเกิดอะไรขึ้นเพื่อน <laughs> โอเคพุ่งใส่ไปเลยผมแบบอืมผมติดเล่นอะมา โอเคแขวนมาอ่าบ้านใหญ่มีคนปั่นสองคนแน่เพราะเมื่อกี้เหมือนเห็นสตีฟอยู่คนหนึ่งโอเคตอนนี้ก็ย่อหาคนต่ออีกรอบแล้วกัน เอ้าปั่นอยู่เครื่องนู้น เหมือนสตีฟจะออกไปนะเมื่อกี้เห็นรอยวิ่งออกจากบ้านใหญ่มาอยู่ อ่ะนี่ไง ปั่นจะติดแล้วโอเคออกมาก่อนนะไม้บ้านตรงนี้ไม่มี โอเคฟาหลังไปก่อนนะจะได้ว่าให้เขาติด อะไรนะเขาต้องคำสาปไปก่อนจะได้หาคนง่ายขึ้นแบบเป็นกองประมาณนั้น อ่าเห็นคนเห็นคนแต่เอ๋เพื่อน ตกใจไหมอยู่ดีเราก็โผล่หน้ามาใช่ไหมเพื่อน <laughs> โอเคถ้าเกิดไล่คนอย่างเงี้ยไม่ต้องย่อแล้วเพราะว่ายังไงก็วิ่งไม่เท่าเซอร์อยู่ดี แต่เอ๋โอเคมันก็ moonwalk มาเฮ้ยวิ่งยาวอ่ะคนนี้โอ้โหคนนี้มันเซียนมาก มันจะฉีกเลยปะเออเหมือนจะไม่นะเหมือนจะดักรออยู่ อ่านี่ก็อยู่นี่ ที่เอาไปไหนโอ้โหนี่มันวิ่งยาวอ่ะมันได้บนบาเล็กอ่ะคนเนี้ยคนนี้มัน save ไม้เพื่อนมากโอ้โหตรงนี้แม่เทพด้วยค่อนข้างยากเอาเรื่องนะเนี่ย อ่าไปไล่คนดีกว่าไหนๆแล้วก็แบบย่อไว้แล้วมา เต๋ทาริตา เอาไปปะ เอา เอาคนนี้ไม่ยอมพับไม้พับช้านายอ่ะอ่าสตีฟฉีกไปนู่น เออโอ้โหลีออนลีออนนี่ก็คือแบบฝืนจัดประหลัดบอกเลยคนเนี้ย โอเค ชื่อไปก่อนโอ้โหแล้วโทเทมไฟอยู่ข้างเขาเขาก็ไม่ยอมแกะกันนะก็คือแบบค่อนข้างดื้อเรื่องเอ้ยสปินปะเนี่ยอ้าวจุน เอาโน้ตจะมีหน้าต่างไม่มีอยู่เนี่ยตรงนี้โอ้โหก็เมาไงจิตปรุงแต่งแล้วหลอน อ่าไม้ปะ เอาไม่มี โอเคเฮ้ยเฮ้ยบอกหน้าเลยว่ะโอเคเห็นคนอยู่ไกลๆนะปล่อยก่อนนะ คือถ้าเกิดไม่พร้อมก็ต้องไปฝืนไล่มัน อะสตีฟอยู่นี่ สตีฟฮิวอยู่เอาแต่เอ๋ สตีฟปล่อยมือ อืมนี่ก็จะฝืนฮิวไม่ได้คนนี้ อ่านี่ไงมีคนกรีดอยู่ใกล้ๆนี่พยายามฮิวอยู่ปะน่ะ โอเค ถ้าเกิดกรีดอย่างนี้น่าจะ cancel การฮิวไปได้แป๊บหนึ่งอ่ะโอเคขอหาเขาก่อนนี่อยู่คอมแบบนี่ปล่อยมือแล้วอย่างนี้แปลว่าอะไรก็คือฮิวไม่เสร็จ มาเพื่อนอ่า มันก็หาเลยละกันตอนนี้ ทำไมตี้นี้มันข้างรู้ดีเลยโอเคผมจะไม่กดตีผมติดเล่นแบบมานี่มา <laughs> จะพุ่งตีหลังเขาไม่ได้อะ โอเคน่าต้องถึงเวลาใส่หัวแล้วฮะก็คือแบบไม่ได้ใส่มานานเลย เรียบร้อยคนนี้ก็เฟสแรกก็ย่อคนใหม่แล้วกันตอนนี้ อ่าสตีฟสตีฟอีกแล้ว สตีฟทำอะไรอยู่โอ้โหทำไมคนนี้มันรู้ดีจังว่าเราจะแบบมาหาเขา โอเคดูหน้าต่างมาก่อนไปไหนเพื่อนไม้ปะ เอ้าพับไม้ไม่ยังพับล่ะคนนี้ อืมโอ้โหไปโดนเฉยปีหน้าต่างตามมาก่อนรอบหนึ่ง เอ๊ะมูนบอกมา บอกโคตรมั่วเลยเอ้าคนนี้มันสายวิ่งฉีกคนนี้ คนนี้สุดจัดอ่ะคนนี้คืออย่างชอบมากอ่ะ โอเค ตีหลังกันมา เอ้ยโอ้โหมือถือ ก็ว่าทำไมแบบห้าวๆจังคนนี้ สวัสดีลีออน ทืบเพื่อนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อ่าลีออนพยายามจะแบบรอปั่นต่อคนนี้ถ้าเกิดผมตีคนนี้แล้วไป ใช้คำสาป น่าจะคุ้มอยู่ป่ะคิดว่า อ่าเอาบอกคนนี้สวัสดีเพื่อน ชาร์จคูมาเรียบร้อย <laughs> มาได้เวลาใส่หัวคนนี้ก่อนนะให้เขาไปเสียเวลาแบบถอดหัวเล่นก่อน โอ้โหสตีฟเฮดิงตันคนนี้สุดยอดมาก มาดีๆคนนี้คือสุดยอดจริงนะมาปั่นไฟแบบตึงๆเลยอ่ะ moonwalk มาสวัสดีเพื่อน บอกอีกรอบนึง บอกอีกรอบนึงฮะให้เขาแบบหลงไฟเล่นต้องเสียไม้นะเพื่อนไม่งั้นแย่แน่ เรียบร้อย เดินดักหนาวทางนี้อ่าเจอเฉยเลย ไม่น่ามีปะแต่คนนี้เป็นคนไทยอ่ะคนไทยยังยึดติดกับตายยากอยู่นะ ไม่รู้เขาจะฝืนใส่ไหมอ่าเรียบร้อยไม่ฝืนใส่แล้วทั้งนั้นคนนี้โอเคใส่หัวใหม่ อืมถอยไปก่อนคนที่เฟสสอง เอ้าลีออนหายเจ็บแปลว่าคือนั่งฮิวกับเพื่อนเอาเวลาแบบถอดหัวไปนั่งฮิวเฉยอย่างนี้เสียเวลาจัดอ่ะนี่เจอละเจอละเจอละ ดีลีออนมาดิโอเคแล้วเรายังหย่อไว้อยู่นะตอนนี้ เราหย่อไว้มากๆเอาเต๋ สวัสดีก็ ตีติดคำสาปไปก่อน คืออย่างเงี้ยเขาไม่ยอมฮิวง่ายหรอกเพราะว่าอะไรเขาต้องเอาเวลาไปวิ่งถอดหัวก่อนเนี่ยน่าจะได้ใช้คำสาปยาวๆอยู่ตอนนี้อะเอ้ยลีออน ลีออนอะไรเนี่ย จะมาช่วยเฉยเลยอ่าผมจะปั่นหัวเขาเนี่ยมาไม่ให้ช่วยอะมาตอนนี้ เฮ้ยดีเสียงคนถอดหัวใกล้ ยังไงสวัสดีเพื่อนมันถอดหัวไม่ได้ใช้เวลาคนนี้ โอเคปล่อยไปก่อนนะแล้วก็อืมเราจะให้นายแบบหัวแตกก็ได้ตอนนี้เฮ้ยมันเนินนี่ใครเนี่ย เอาลีออนโอ้โหลีออนคือ สุดจัดอีกแล้วลีออน มาเราคนไล่คนนี้ต่อดีไหม เอาคนนี้มันสุดจัดเกิดพุ่งใส่ไปทันปะ ทันปะโอ้โหทันก็พลาดละ เอาเพื่อน อืมตีติดบอลทามไปก่อนนะจะได้แบบเสียเวลาหน่อยสักแป๊บนึงก็ยังดีอ่าตอนนี้คือเหมือนทาริตาจะถอดหัวได้นะคือแบบอย่างสุดยอด โอเคผมปล่อยเลออนไปก่อนนะอ่าแล้วผมก็มาไล่คนนี้ให้เขา ติดคำสาปเล่นแล้วก็บิย่อหาคนก่อนดีกว่าตอนนี้มันๆก่อน อะมีคนกรีดอยู่นู่นโอ้โหฮิวอยู่ขอบแมปนู่นโอเคไม่ไผ่อะไกลเกิน อ่าดีคนนี้สตีฟอ่าคนนี้สตีฟนี่ลีออนมาดิลีออนเราจะให้นายแบบ หัวแตกให้ได้มาดิ <laughs> ไม่ยอมอ่ะอ่าสตีฟโอเคผมปล่อยคนที่นอนไปก่อนนะผมจะไล่คนอื่นก่อน อ่ะนี่ไงเขากรีดอยู่นู่นคนนั้นเขากรีดแบบนานแล้วอะแล้วเขาก็ยังฮิวไม่เสร็จสักทีนึงอะเราไปหาเขาได้ปะ น่าจะทันอยู่คิดว่าโอเคตอนนี้ใกล้ถึงตัวเขาละผมจะย่อออกมา เนี่ยเขาอยู่ขอบแมปเนี่ยคือนานแล้วนะยังฮิวไม่เสร็จสักทีหนึ่งอะ อ่ะเจ็บแล้วโอ้โหสุดยอดมาก ดีดีดีคนนี้มัน อยู่ขอบแมปมานานมากแล้วคนนี้โอเคปล่อยเขาเจ็บไปต่อแล้วกันอะ ไม่ดีกว่าว่าผมไล่สุดดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วว่ะไหนๆก็แบบเจอแล้วเอ้ย balance ปะเนี่ยไม่ใช่ เรียบร้อย เอาลีออนกรีดอีกแล้ว โอเคผมก็ใส่เขาอีกรอบหนึ่งแล้วกันให้เขาไปเสียเวลาถอดใหม่ <laughs> อยากปั่นยี่ไหมตอนนี้โอเคคนนี้ก็เฟสสองอะ ระเบิดตรงนี้ใครอะลีออนเหรอ <laughs> ลีออนหัวแตกตายจนได้ <laughs> อยากเศร้าพี่ไหม อ่าคนไปช่วยแล้ว คือบอกเลยว่าตั้งแต่หมู่บัฟเป็นออนอะไรนะที่ว่าย่อเดินไวขึ้นอ่ะผมว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะก็คือแบบมันมันหาคนแล้วก็แบบง่ายขึ้นอ่ะไวขึ้นด้วยอย่างนี้ดีกว่าที่ผมกำลังตามรอยเลือดอ่าสตีฟอยู่ป่ะคนนี้ คือ เนี่ยตีป่ะ เนี่ยคนเนี้ยอ๋อไม่ใช่เป็น เป็นคนนี้ต่างหากโอ้โหตีติดคำสาปก่อนมาดีๆอะไรที่แบบอยากส่งขนาดนั้นมาดิ ถ้าเกิดตีคนนี้ติดคำสาปได้นะสตีฟกับอ่าทาริตาจะถอดหัวยากขึ้นอีกจึงนึงคิดว่า โอเคแล้วผมก็ย่อเลยไปหาคนก่อน อ่านี่สตีฟสตีฟ สตีฟจะพยายามถอดหัวเฮ้ยไม่ทันตายอีกคนนึง โอ้โหแล้วที่พอผมไม่ได้ใส่ add-on ที่แบบเกี่ยวกับการถอดหัวยากมาจะเป็นแบบหัวแตกรัวอย่างนี้ อะมีคนกี้อยู่นู่นไปหาเขาดีกว่านี่กำลังถอดหัวเลย อ่านู่นก็อีกคนนึง โอ้โหไทยตาถอดหัวได้แล้วอะอะไรจะดวงดีขนาดนั้น เอาแล้วคนนั้นก็หายเจ็บเอาแล้วคนนี้ย่อไม่ใช่คนนั้นพับไม้ ทำไมอะไรวะเนี่ย มุนบอกกลับมาเอ้าอะไรดีเพื่อน วันนี้มันรู้คนนี้ อืมเอาสวัสดีเพื่อนหลงเหรอ หลงก็ต้องโดนนะแขวนเลยดีกว่าคือผมเดินหาเคสจนแบบ อะไรนะ จนคนนั้นจะแห้งตายแล้วอะก็ยังหาไม่เจอด่านนี้มันเนียนโหดมากเลย อืมเราต้องหลุมเฉยคนนี้ <laughs> คือแบบหลุมเกิดตรงเนินเฉยด่านนี้ไม่เคยรู้เลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวหลุมก่อนถือว่าโชคดีแหละก็ จี จี แล้วกันนะผมตานี้